สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับเช็คโปรโมชั่นฟอร์ดbyเนะนะคะ XL Plus แต่งหล่อๆนะคะ มีหลายโปรโมชั่นสอบถามมาได้นะคะ ฟรีดาวน์นะคะ รถเดิมนะคะ 29,000 บาทแต่งเต็มนะคะ หรือจะแต่งแบบไหนไม่ชอบแบบไหนนะคะ ก็ทักมาได้เลยนะคะ เนพร้อมยินดีให้บริการนะคะ ตามเบอร์โทรนี้นะคะ 083-982-5161 นะคะ วันนี้ ดูรถเลยค่ะ ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ วันนี้นะคะเนจะพาคุณลูกค้านะคะ ทุกท่านนะคะ มาดูเป็นเจ้า Ford นะคะ Ranger นะคะ รุ่น XL Plus นะคะ ราคานะคะเบาๆ สบายๆนะคะ ได้รถ หลักแสนนะคะ ได้ไฟหลักล้านนะคะ มาดูกันนะคะ คันนี้แต่งอะไรกันบ้างนะคะ มาดูเลยค่ะ นี่ค่ะสำหรับกระจังหน้าในรุ่นนี้เนี่ยของคันนี้นะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้าแบบ ชุดนี้นะคะก็จะเป็นชุด F150 นะคะ ก็จะมีในส่วนของกระจังหน้านะคะ เป็นตัวหนังสือ FORD นะคะ เป็นตัวอักษรสีแดงตัดดำนะคะ ในรุ่นนี้นะคะ แล้วก็มีในส่วนของ ไฟนะคะอันนี้จะเป็นไฟ LED นะคะ 3 ดวงแบบนี้นะคะ ซึ่ง อันนี้เราติดตั้งเพิ่มได้นะคะ ส่วนด้านล่างนะคะก็จะเป็นชุดกันชนนะคะ เพราะว่าชุดนี้นะคะจะเป็นชุด F150 นะคะ เราจะทำการถอดนะคะ ด้านหน้านะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งชุดทั้งเซตเลยนะคะ ก็จะถอดออกหมดเลยนะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นชุดนี้ไปให้เลยนะคะ ส่วนสกู๊ปนะคะ สกู๊ปอันนี้ก็จะเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ ก็จะเป็น สกู๊ปเป็นรูปแรดนะคะ สีดำนะคะ ตัดแดงนะคะแบบนี้นะคะ ตัวแรกตรงนี้ก็จะเป็นสีแดงนะคะ ส่วนไฟตัดหมอกนะคะ ด้านล่างนะคะ พร้อมไฟ LED นะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็ติดตั้งเพิ่มเช่นกันนะคะ ในรุ่น XL Plus ตรงนี้เราไม่มีนะคะ แต่ว่าอันนี้เราติดเพิ่มนะคะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ วันนี้นะคะเป็นไฟหน้าแบบ Mustang นะคะ ไฟหน้า Mustang อันนี้ก็จะพร้อมโคมไฟนะคะ โคมไฟก็จะเป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ขนาดใหญ่แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ พร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ มันจะติดเวลาเราเปิดไฟหรี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ <coughs> คันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กนะคะ เป็นลายดอกไม้นะคะ ลายดอกไม้นะคะ ขนาดยางนะคะ เป็นยาง AT นะคะ เป็นยางแม็กซีดนะคะ เป็น ยางขนาดยางอยู่ที่ 265 นะคะ คันนี้ลูกค้าเลือกเป็น 75 นะคะ R16 นะคะ เป็นยางออฟโรดนะคะ ดอกใหญ่นะคะ ก็จะเต็มซุ้มนิดนึงนะคะ แต่ อันนี้ก็จะสวยมากๆเลยนะคะสำหรับยางกับแม็กชุดนี้นะคะ สำหรับคิ้วล้อนะคะ ก็จะเป็นคิ้วล้อนะคะแบบตามชุดของ F150 นะคะ ที่มากับชุดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ รอบๆคันกันนะคะ นี่ค่ะ คันนี้นะคะก็ใส่ ราวหลังคาให้นะคะ ใส่คิ้วกันสาดนะคะ คิ้วกันสาดก็จะเป็นสีดำนะคะ เป็น สีดำทั้งด้านประตูแล้วก็ด้านแคปตรงนี้นะคะ ในส่วนของฟิล์มนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฟิล์มขนาด 60% รอบคันนะคะ ก็จะออกเป็นสีออกเขียวๆนิดนึง อมประหลอดนิดนึงนะคะ ก็จะเพิ่ม ความสวยงามมากขึ้นนะคะ ในส่วนของนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นเบ้ารองนะคะ เบ้ารองตรงนี้จะเป็นเบ้ารองมือจับนะคะ กันรอยนะคะ นี่เลย เดี๋ยวเรามาส่องดูฝั่งนี้บ้างนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะก็จะใส่เป็น เบาะหนังนะคะ เบาะหนังเป็นสีดำด้ายแดงนะคะ พร้อมพรมเข้ารูปแบบนี้นะคะ เบาะแคปก็จะเป็นเบาะแคปแบบ ตรงนี้มันจะมีพนักพิงมาอยู่แล้วนะคะ ส่วนจอนะคะ จอนี้จะเป็นจอขนาด 8 นิ้วนะคะ โทษทีค่ะ อันนี้จะเป็นจอที่ติดเพิ่มนะคะ จะเป็นจอขนาด 9 นิ้วนะคะ นี่ค่ะ จอ 9 นิ้วนะคะ ก็สามารถนะคะดูในส่วนของ YouTube นะคะ เป็นกล้องมองหลังนะคะ แล้วก็มีในส่วนของใส่กล้องบันทึกหน้ารถนะคะ เพิ่มเติมด้วยนะคะในคันนี้ ถัดมานะคะ อันนี้ก็จะเป็น roll bar ค่ะ roll bar ก็วันนี้เนก็ใส่เป็น roll bar เหล็กนะคะ เป็น roll bar เหล็กพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ส่วนคันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ เป็น XL Plus นะคะ สามารถเติมในส่วนของน้ำมัน B20 ได้นะคะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะคะ ว่าคันนี้ด้านหลังเราใส่อะไรบ้างนะคะ ก็คันนี้ก็จะมีมาเรื่อยๆนะคะ ก็ลูกค้าเลือกสีได้นะคะ สีแดง สีดำ สีขาวนะคะ มีทั้งหมด แล้วก็สีบอลนะคะ ถ้าเป็นรุ่น XL Plus จะมีทั้งหมด 4 สีนะคะ ข้างหลังเนี่ยนะคะ วันนี้ข้างหลังเราก็จะใส่เป็นกันชนนะคะ เป็นกันชนท้ายแบบเป็นเหล็กนะคะ พร้อมไฟ2ป้ายทะเบียนนะคะ ส่วนสติกเกอร์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีดำตัดเทานะคะ จะติดในส่วนของด้านหลังเพิ่มเติมนะคะคำว่า Ranger นะคะ ถัดมานะคะ ก็ใส่ข้อปลายดาบนะคะ เพิ่มเติมเพื่อให้รถดูดุขึ้นนะคะ ส่วนครอบไฟท้ายเหมือนเดิมค่ะ ก็จะใส่เป็นครอบไฟท้ายสีดำด้านนะคะ เพื่อให้ดูแบบว่าดุขึ้นแล้วก็ดู smart ขึ้นนะคะ เป็นตัวหนังสือ Ranger สีแดงตรงนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ดูรอบๆแล้ว สวยไหมคะ เดี๋ยวคันต่อไปนะคะเนจะรีวิวสีบรอนซ์นะคะ กับสี ขาวนะคะ ตอนนี้มีสีดำกับสีแดงแล้วนะคะ2สีแล้วนะคะ เราจะมีบริการส่งลูกค้าทั่วประเทศนะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามมาได้ที่ช่อง YouTube ของเนด้านล่างนี้นะคะ นี่ค่ะ มาชูข้างในกันนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ ข้างในก็เป็น พวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวนี้ สตาร์ทรถ ขออนุญาตสตาร์ทรถนิดนึงค่ะ พวงมาลัยไฟฟ้านี่มันก็จะเบานะคะ เวลาเราแบบความเร็วต่ำอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเบา เวลาความเร็วสูงมันก็จะหน่วงให้อัตโนมัตินะคะ ค่ะ เปิด ฝากระโปรงข้างหน้าเนาะ อันนี้นะคะ คันนี้นะคะ เราทำเป็นกุญแจรีโมทนะคะ ก็จะเป็นกุญแจรีโมทที่ทำเพิ่มนะคะ จากเดิมนะคะ ก็จะเป็นกุญแจแบบธรรมดาแบบนี้นะคะ ในรุ่น XL Plus นะคะ อันนี้เราก็ทำการเปลี่ยนเป็นกุญแจรีโมทนะคะ กุญแจรีโมทอันนี้ก็จะพร้อมสัญญาณการขโมยนะคะ เวลาล็อกก็จะมีเสียงนะคะ แบบนี้นะคะ ส่วน เวลาเป็นกุญแจก็จะเป็นกุญแจแบบพับได้แบบนี้นะคะ วิธีการใช้งานลูกค้าก็กดแบบนี้นะคะ แล้วก็พับลง เวลาเราเอากุญแจออก ก็กดแบบนี้นะคะ แล้วก็เสียบกุญแจไป เวลาเราสตาร์ทรถนะคะ ในรุ่น XL Plus นะคะ ก็เราต้องเหยียบคลัตช์ทุกครั้งนะคะ แล้วก็บิดสตาร์ทนะคะ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มไฟตัดหมอกที่เราติดตั้งเพิ่มเติมมานะคะ ปุ่มนี้นะคะอันนี้สีเขียวก็เปิด แต่ถ้าสีแดงจะปิดนะคะ จะเป็นแบบนี้ ส่วนปุ่มนี้นะคะในรุ่น XL Plus อันนี้จะเป็น เขาเรียกว่า ปุ่มปรับแสงสว่างค่ะ ที่บนเรือนไมล์ค่ะ เวลาเราขับกลางคืนนะคะ ยามค่ำคืนนะคะ ถ้าเราแบบเปิดไฟแล้วรู้สึกว่ามันแยงตานะคะ ในส่วนของหน้าจอตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็สามารถปรับได้นะคะ ปรับแสงที่ จอได้นะคะ ข้างในก็มีที่ใส่แว่นตาให้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็น รถกระบะยกสูงนะคะ รุ่น XL Plus นะคะ ตอนนี้ยกเป็นกระบะยกสูงที่ถูกที่สุดในประเทศไทยนะคะ ลุยน้ำได้ถึง 80 เซนนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ที่ด้านหน้ารถนะคะ คันนี้ราคาจะอยู่ที่ 663,000 บาทนะคะ โปรโมชั่นก็สามารถทักเข้ามาได้นะคะ มีโปรโมชั่นฟรีดาวน์แล้วก็ดาวน์ตั้งแต่เริ่มต้น 29,000 บาทพร้อมแต่งเต็มนะคะ ถ้าจะเอาลูกค้าจะเลือกเป็นโปรแกรมฟรีดาวน์ลูกค้าก็สอบถามมาได้นะคะ ว่าลูกค้าอยากจะได้เป็นแบบไหนนะคะ ฟรีดาวน์แต่งสบายๆก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ขออนุญาตเปิดไฟ อุ้ย เปิดไฟให้ชมนิดนึงค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เปิดเป็นไฟนะคะ ไฟ Mustang นะคะ อันนี้เราเปิดไฟหน้านะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟสูงนะคะ ไฟนี้นะคะเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์ขนาดใหญ่นะคะ มันจะ สว่างมากๆเลยนะคะ ตอนกลางคืน นี่ค่ะ ก็อันนี้เราเปิดไฟเลี้ยวนะคะ ถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวมันก็จะเป็นไฟแบบวิ่งแบบสีส้มนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เปิดไฟเลี้ยวมันก็จะเป็นไฟสีขาว แล้วไฟวิ่งตรงนี้ก็จะเป็นสีขาวเช่นกันนะคะ อันนี้เราเปิดไฟสูงอยู่นะคะ ไฟนี้ตอนกลางคืนแบบมองเห็นชัดมากเลยค่ะ ลุยน้ำได้ถึง 80 เซนนะคะ ใน Ford Ranger นะคะ เราสามารถลุยน้ำได้ถึง 80 เซน เพราะว่าในส่วนของไดชาร์จนะคะ เราอยู่เหนือห้องเครื่องยนต์นะคะ ซึ่งอยู่ด้านบนนะคะ 80 เซนขนาดไหนใช่ไหมคะ 80 เซนก็ ประมาณล้อของเรา ประมาณล้อเนี่ยค่ะ ถ้ามิดล้ออะค่ะ ก็ขับลุยไปได้เลยนะคะ ลุยน้ำได้ไม่ดับนะคะ แล้วก็ เครื่องยนต์ก็ไม่เกิด ไม่มีการดับนะคะ ส่วนในส่วนของการเช็คระยะบำรุงรักษานะคะ ก็ 15,000 โลนะคะ 15,000 โลหรือ 1 ปีนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าถึง 1 ปีแล้วยังไม่ถึง 15,000 โล ลูกค้าก็ต้องเข้าศูนย์เช็คระยะนะคะ 1 ครั้งก่อนนะคะ ค่าบริการก็สามารถโทรเช็คได้นะคะ โทรเข้ามานัดหมายก่อนนะคะ เวลาลูกค้าเข้ามาเช็คระยะนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจโปรโมชั่น Ford นะคะ หรือกำลังมองหา Ford นะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ก็รีบทักมารีบจับจองมานะคะ เรามีโปรโมชั่นทุกๆเดือนนะคะ มาติดตามชมกันได้นะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะคันหน้าเนจะพาท่านผู้ชมมาดูเป็นรุ่นไหนนะคะ วันนี้ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ